วันนี้พามาดูต้นเอบิวนะครับ ปลูกอายุแค่8 เดือนเองนะครับแต่ว่าวันนี้มันเริ่มที่จะเห็น ตาดอกมาแล้วครับ เห็นไหมครับ นะครับ แค่8 เดือนเองนะครับ แล้วยอดผมก็เด็ดยอดไปแล้วครับ เนี่ยมันเริ่มที่จะ เป็นตุ่มดอกมาแล้วครับในก้านนี้ก็มี ก้านนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ แต่ว่าจริงๆผมว่ามันก็น่าจะยังไม่ติดลูกหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นตุ่มดอกมาแบบนี้ก็ คืออย่างน้อยๆเราก็จะได้รู้ครับว่า เอบิวเนี่ยจริงๆแล้วมันปลูก อายุแค่8 เดือนนี่มันก็เริ่มแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นอื่นที่มัน ปลูกพร้อมกันนะครับ และผมว่ามันน่าจะเริ่ม มีตุ่มดอกแล้ว นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มมีแล้วนะ เห็นไหมครับ อันนี้มันก็เริ่มมีนี่ครับ นี่ครับ กิ่งนู้น กิ่งนี้ก็มี กิ่งนี้ก็เริ่มมี แล้วมันมี ต้นนี้อย่าง ครับ ต้นนี้ก็ โตไวมาก เริ่มมีตุ่ม ตาดอกหรือยังต้นนี้ยังครับ ต้นนี้ยัง แปลว่า รุ่นนี้เนี่ยมันเริ่มที่จะมี2ต้นแล้วนะครับที่ เริ่ม เห็นตุ่มตาดอกขึ้นมา อ๋อต้นนี้ก็เริ่มมีนี่ครับ นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม มีตุ่มดอกละ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นที่ปลูก เกือบจะ2 ปีนะจริงๆยังไม่ถึง2 ปีแต่ผมถือว่า2 ปีละกันครับ มันรอบก่อนที่ถ่ายคลิปลงไปมันติดดอกเยอะมากแล้วก็ มันติดผล ก็หลายเม็ดอยู่นะครับแต่ว่า ติดแล้วแมงมันกินหมดครับ ไม่รู้ตัวอะไรมันจะมา กัดผลตอน ผลมันเล็กๆเท่าเม็ดกระดุมครับ มันก็จะโดนแมงกัด นะครับ นี่มันก็ยังออกดอกอยู่ มันมีเม็ดหนึ่งที่ พอแมงมันกินผลตอนเล็กๆแล้วผมก็ ห่อตั้งแต่เม็ดเท่ากระดุมเลยนะครับตอนนี้เหลืออยู่เม็ดหนึ่งแล้วก็ที่เหลือมันก็จะ ยังทยอยออกอยู่นะครับ คือลุ้นให้มันติดผลใจจะขาดครับจริงๆเอบิวครับ คืออะไรที่เราอยากมันก็ จะยากผมว่าครับ เนี่ยดอกเต็มเลยครับ นี่เริ่มเยอะขึ้น ลุ้นกันต่อไปครับ จะได้กินหรือไม่ได้กินปีนี้เอบิวครับ